ส่องญี่ปุ่น รวมเรื่องราวไวรัลที่ชาวต่างชาติหลายคนไปเจอมา แล้วบอกว่านี่แหละมันคือญี่ปุ่น only สวัสดีครับกับช่อง PjMok Channel กลับพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวที่แสนสนุกมาฝากกันอีกแล้วนะครับโดยเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยได้ศึกษาและก็เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีแผนที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็มาโพสต์สอบถามชาวโซเชียลนะครับว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยฉันจะไปญี่ปุ่นแล้วมันมีอะไรบ้างที่ฉันต้องเตรียมตัว แล้วก็ที่นั่นเนี่ยมีเรื่องราวอะไรบ้างไหมที่เป็นเรื่องราวที่คุณเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าช็อกน่าตกใจอะไรอย่างนี้ ถ้าคุณมีแล้วก็เอามาฝากแชร์กันด้วยแล้วกันนะใช่ไหมครับว่ามีชาวต่างชาติมากมายจากทั่วโลกนะครับที่ได้ไปญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยหลายคนได้เอาเรื่องราวประสบการณ์จริงๆนะครับจากญี่ปุ่นมาเล่าสู่กันฟังมาดูกันว่า แต่ละคนที่ไปญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยพวกเขาไปเจอเจออะไรกันมาบ้างนะฮะท่านแรกบอกนะครับว่า โอ้คุณพระเจ้า เชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยฉันเคยไปญี่ปุ่นนะ และฉันก็ได้เห็นว่ามีเด็กญี่ปุ่นคนหนึ่งเธอเนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กมากเลย น่าจะประมาณ หกเจ็ด ขวบได้มั้ง แต่เชื่อไหม เด็กตัวแค่นี้เนี่ยเธอสามารถขึ้นรถไฟฟ้าด้วยตัวเองได้ ไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีใครมากับเธอเลย ซึ่งเธอสามารถเดินทางไปไหนด้วยตัวเองได้โดยตัวแค่นี้แต่ฉันก็ไม่รู้นะว่า เธอจะเดินทางไปที่ไหนกันแน่ จากนั้นนะครับก็มีผู้คนมากมายไปตอบกลับโดยบอกนะครับว่า ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฉันคิดว่าผู้ปกครองของเขาก็คงฝึกเขามานั่นแหละ ให้ช่วยเหลือตัวเองให้เป็น เวลาไปไหนมาไหนจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดนะท่านต่อมาตอบกลับนะครับบอกว่าฉันคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไม่ปกติ หรือว่าเขามองเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นน่ะหรอ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย อีกท่านนะครับได้ไปตอบกลับโดยบอกว่ามันก็แง่แหละ เป็นเมืองใหญ่ มีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีขนาดนี้ การเดินทางจึงเป็นเรื่องที่สะดวกสบาย มันก็เป็นเรื่องปกตินะ พวกเขาเนี่ยได้มีการจัดวางระบบอย่างดีทำให้เด็กสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ดีเยี่ยม ท่านต่อมาบอกนะครับบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยดีนะ แต่ขาดอย่างเดียวคือ ฉันคิดว่าขาดถังขยะนะคือไม่มีถังขยะเลย แล้วก็ไม่มีขยะด้วย ที่สำคัญก็คือ แล้วฉันจะเอาไปทิ้งที่ไหนล่ะเนี่ยจากนั้นนะครับก็มีคนไปตอบกลับโดยบอกนะครับ เอานะ ญี่ปุ่นเขาเป็นระบบระเบียบ คุณก็แค่เอาใส่กระเป๋า เอาไปทิ้งที่ห้องหรือว่าโรงแรมก็ได้แล้ว ไม่ได้ยากเลย ท่านต่อมาได้ตอบกลับนะครับโดยบอกว่า ถ้าคุณไม่อยากจะห่อไปทิ้งตุเลงตุเลงแล้วก็ เวลาคุณซื้อที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยคุณก็กินให้หมดที่นั่น แล้วก็ทิ้งที่นั่นไปเลย แค่นี้ก็ง่ายแล้วเห็นไหมล่ะ ท่านต่อมานะครับได้ไปตอบกลับโดยบอกว่า เอาจริงๆนะฉันก็เคยมีเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งแล้วฉันก็ถามเขาว่าเฮ้ยทำไมญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีถังขยะเลย เพื่อนฉันก็บอกว่าในอดีตเนี่ยนะถังขยะมันก็คือมีเต็มเรียงรายไปหมดเลย แต่ว่าทางภาครัฐเอาออกไป เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในเมืองเมืองหนึ่ง ที่มีคนไม่ดีเนี่ยนะ เอาบางสิ่งบางอย่างไปซุกไว้ในกองขยะทำให้เกิดกลายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีเอาซะเลย นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมพวกเขาถึงเอาถังขยะออกไป ทางต่อมานะครับบอกว่า อืมฉันคิดว่าคนญี่ปุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งนะ คือพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยโกรธกันในพื้นที่สาธารณะ ฉันเองมาจากเมืองใหญ่ แล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใน บรรยากาศที่กดดันและก็มีความโกรธเกรี้ยวกันสม่ำเสมอ แต่ญี่ปุ่นในโตเกียวเนี่ยทุกคนดูเหมือนว่าจะอยู่ด้วยกันอย่างความสงบสุข รับรู้ได้ว่าแต่ละคนนั้นกำลังอยู่ในอารมณ์ไหนมูดไหน ดูสิที่นั่นเนี่ยนะ ไม่มีเสียงแตรทำอะไรผิดพลาดนิดนึงก็คือขอโทษแล้ว ฉันรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะ ฉันชอบมากๆเลย รักที่สุดเลยอะไรอย่างนี้จากนั้นนะครับก็มีคนไปตอบกลับโดยบอกนะครับว่าฉันคิดว่าคนญี่ปุ่นเองก็โกรธเกรี้ยวเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าพวกเขาเพียงแค่ไม่แสดงอารมณ์ออกมาเท่านั้นเอง ท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะแชร์นะ คือตอนฉันอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยฉันพูดคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบบวันหนึ่งเป็นสิบสิบครั้ง จนติดปากไปแล้วอะสิ คือไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ตามที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากจบการทำตรงนั้นแล้วเนี่ยฉันก็ต้องพูดว่าขอบคุณตลอดเลยซึ่งฉันก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ดีนะ แล้วก็ทุกคนก็ดูเป็นมิตร นอกจากฉันจะเซขอบคุณแล้วเนี่ย คนญี่ปุ่นเองก็ขอบคุณฉันเช่นเดียวกัน ท่านต่อมาบอกนะครับว่า ฉันรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะคือดีมาก พวกเขาเนี่ยมักจะใส่ใจในเรื่องของการแต่งตัวอย่างมากถึงมากที่สุด เพราะทุกแต่ละพื้นที่เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของพวกเขา พวกเขาเนี่ยนะก็มักจะแต่งตัวดี รัดกุม ฉันเนี่ยนะเคยเจอว่าตามโรงแรมอย่างเงี้ยเขาแต่งตัวเอาไว้ต้อนรับชาวต่างชาติได้อย่างดีเยี่ยมเลย เก็บทุกรายละเอียด ทุ่มเทกับงานจริงๆ ฉันเนี่ยนะก็ยังรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลย แล้วคุณเชื่อไหมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะฉันเนี่ยนะได้เดินทางไปกับครอบครัวของฉัน แล้วก็ไปพบว่ามันมีเหมือนกับคนจรจัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณเชื่อไหมคนจรจัดเหล่านี้เนี่ยคือแต่งตัวดีมาก ใส่เสื้อผ้าอย่างดีกางเกงยีน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยที่ญี่ปุ่น ท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันได้มีโอกาสไปเดินเล่นนะ ในเมืองที่มีชื่อว่าอากิฮาบาระตอนตีสอง แต่คุณเชื่อไหมแทบไม่มีคนออกมาเดินกับฉันเลย เงียบเหงาวังเวงวอกแวกมากท่านต่อมาบอกนะครับว่าบางทีเนี่ยนะท่านเองก็รู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องเอากระเป๋าของฉันไปฝากไว้ที่ security เลยนะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่แทบไม่ค่อยมีโยมมียามอะไรเลย และของมันก็ไม่ได้หายด้วย นอกจากนี้เนี่ยคุณยังสามารถแบกกระเป๋าเป้ของคุณเข้าไปยังร้านสะดวกซื้อโดยที่ไม่มีใครว่าอะไรคุณอีก ฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเนาะจากนั้นนะครับก็มีคนไปตอบกลับโดยบอกว่าเอ้ยจริงด้วยครั้งหนึ่งเนี่ยนะฉันเคยลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้บนโต๊ะแล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะกลับมามันก็ยังอยู่ที่เดิม ที่สำคัญเนี่ยนะโทรศัพท์ของฉันเนี่ยก็ราคาแพงมากๆด้วยแต่มันไม่หายท่านต่อมานะครับบอกว่าฉันไม่รู้นะว่ามันแปลกหรือเปล่าแต่ว่าฉันเนี่ยได้ไปใช้บริการห้องน้ำที่ญี่ปุ่นมาและปรากฏว่าที่นั่นเนี่ยนะไม่มีกระดาษชำระ แต่ว่ามีเป็นเครื่องที่เป่าอะไรก็ไม่รู้ออกมาเป็นลมๆอะไรอย่างนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะสุดท้ายแล้วก็รีบออกมาซื้อเป็นผ้าเอาไปเช็ดแทน แต่เอาเป็นว่า เห็นด้วยแล้วกันอะสนับสนุนมองว่ามีประโยชน์ดีท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยนะว่าเป็นเรื่องตลกดีเพราะว่าฉันเห็นคนขับแท็กซี่ส่วนใหญ่พวกเขาใส่สูทผูกไทแล้วก็ใส่ถุงมือสีขาวด้วยฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเคารพดีนะพวกเขายอดเยี่ยมมากแถมรถแท็กซี่ของพวกเขาเนี่ยก็เป็นระบบเปิดประตูอัตโนมัติอีกด้วยซึ่งมันดีมากๆเลยสำหรับฉันเนี่ยนะท่านต่อมาบอกนะครับว่าสำหรับฉันแล้วเนี่ยนะฉันรู้สึกว่าฉันชอบญี่ปุ่นนะเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่พวกเขาต่อแถวขึ้นรถเมล์กันพวกเขาให้ความสำคัญกับการต่อคิวต่อแถวระบบระเบียบดีมากเลยฉันชอบมากๆเลยท่านต่อมานะครับบอกว่าคุณเชื่อไหมฉันเนี่ยเป็นสาวลอนดอนนะแต่ว่าตอนที่ฉันอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยร้านต่างๆก็มักจะให้ฉันเนี่ยซื้อของใส่ถุงพลาสติกกลับบ้านแต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็คือพวกเขาแทบจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเลยไม่เหมือนกับลอนดอนของฉันและฉันก็เข้าใจนะญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสโลแกนใส่ใจและรักในสิ่งแวดล้อมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเขายังมีเงื่อนไขในการเปิดแอร์เลยคือฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนที่ลอนดอนของฉันนะนะท่านต่อมาบอกนะครับว่าเฮ้ยทุกคนวันนั้นเนี่ยคือฉันไปถึงญี่ปุ่นนะและปรากฏว่าฉันอยู่ที่เมืองโอซาก้ามันเกิดแผ่นดินไหวเว้ยฉันก็หยิบมือถือขึ้นมาดูไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยฉันน่ะตื่นเต้นมากกลัวไปหมดแล้วรีบกลับไปที่โรงแรมแต่ทว่าทุกคนในโรงแรมนั้นกลับทำทุกอย่างตามปกติไม่มีใครกลัวหรือแตกตื่นใดๆเลยฉันเลยบอกว่าทุกคนแผ่นดินไหวแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรมันจบแล้วที่เนี่ยเกิดเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นไม่เป็นไรจ้าทุกอย่างดีขึ้นแล้วฉันนี่ก็คือมีอาการสั่นไปตั้งหลายสัปดาห์เลยจากเหตุการณ์นี้ท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยนะรักในความเป็นญี่ปุ่นคือประเทศของฉันเนี่ยกับญี่ปุ่นแตกต่างกันมากเพราะญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาให้ความเคารพซึ่งกันและกันพวกเขาให้เกียรติกันมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่ามันดีมากๆเลยท่านต่อมานะครับได้มาแชร์เรื่องราวที่ตัวเองไปเจอมาโดยบอกนะครับว่าเนี่ยฉันไปที่โตเกียวมานะทุกคนเนี่ยยืนด้านซ้ายของบันไดเลื่อนเพื่อให้คนเนี่ยเดินผ่านบริเวณด้านขวาแต่พอฉันเนี่ยนะไปเดินที่เมืองโอซาก้าแทนเนี่ยปรากฏว่าคนเนี่ยมายืนด้านขวาแทนแล้วก็ให้คนอ่ะเดินตรงช่องด้านซ้ายนอกจากนี้ฉันก็ยังไปเที่ยวที่เมืองนาโกย่าปรากฏว่าที่นี่เนี่ยบันไดเลื่อนเขาห้ามใครเดินด้วยซ้ำบางทีก็งงว่าทำไมมันแบบนั้นล่ะเนี่ยท่านต่อมาบอกนะครับว่าเนี่ยฉันเนี่ยนะรู้มาว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยห้ามเดินกินขนมห้ามเดินกินไอติมเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆแต่คือที่บ้านฉันทำได้ไงแต่ว่าญี่ปุ่นทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ยนะหากคนมี plan ที่จะเดินทางไปยังสวนสนุกศูนย์อาหารหาที่นั่งกินซะอย่าเดินกินเดี๋ยวเขาจะมองแรงเอาได้นะแม่ท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันรู้สึกตลกอย่างหนึ่งก็คือสายเคเบิลล็อกล้อจักรยานคือว่าสายเคเบิลเนี้ยมันบางมากจนฉันรู้สึกว่าบางทีใช้กรรไกรตัดเล็บตัดมันก็ขาดแล้วแต่ประเด็นคือจักรยานคันนั้นมันก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่ที่เดิมตรงนั้นท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยนะได้กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็จริงแต่ก็รู้สึกว่าห้องน้ำญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความพิเศษขนาดไหนอัศจรรย์มากๆเลยห้องน้ำญี่ปุ่นเนี่ยท่านต่อมาบอกนะครับว่า ถ้าคุณถามฉันว่าที่ญี่ปุ่นมีอะไรที่น่าทึ่งมากฉันบอกเลยว่านั่นคือชักโครก Amazing มาก ท่านต่อมาบอกนะครับว่าสำหรับฉันแล้วเนี่ยนะฉันคิดว่าคนญี่ปุ่นมีเรื่องราวที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งคือพวกเขาเนี่ยเดินกันเร็วมากโดยเฉพาะเมืองโตเกียว ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยชาวต่างชาติส่วนใหญ่นะครับก็จะมาเม้ามอยนะครับ gossip กับห้องน้ำของญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่โดยเฉพาะชักโครกนะครับที่หลายคนไปแล้วใช้ไม่เป็น หรือเรื่องของแท็กซี่นะครับที่มีความหลากหลายในการแต่งตัวน้ำใจของคนญี่ปุ่น รวมไปถึงความสงบเสงี่ยม เจียมตัว มุ่งมั่นในการทำงานที่สำคัญก็คือ พวกเขามักจะเดินเร็วกันสม่ำเสมอด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับเรื่องราววันนี้ กับเรื่องน่าจึ้งในญี่ปุ่น ที่ชาวต่างชาติหลายคนไปพบไปเจอมา และก็นำเรื่องราวเหล่านี้ครับมาแชร์ประสบการณ์ลงในโลกออนไลน์ซึ่งกันและกัน บางเรื่องก็ทำให้เราอมยิ้ม บางเรื่องก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจึ้ง แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นมาแล้วล่ะก็ อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ที่คุณไปพบไปเจอมาด้วยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนใครก็ตามที่ยังไม่เคยไปนะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าถ้าไปญี่ปุ่นแล้วคุณอยากเจอเรื่องราวอะไรมากที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับฟังจนจบคลิป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินช่อง PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ